สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่งาน มิวสิคเฟสติวัล วันนี้เรามากันที่ชายหาดจอมเทียนนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูบรรยากาศนะ ว่าวันนี้ บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะ ดูจำนวนคนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมากันเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในงานเลยนะคะ คนเริ่มมากันเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินเข้างาน มิวสิคเฟสติวัล ที่ ชายหาดจอมเทียนนะคะ วันนี้ก็คน เยอะมากๆนะคะ ก็เลย กว่าจะเข้ามาได้แต่ละคนนะคะ ก็ <laughs> ยากเหมือนกันเพราะว่าต้องมีฉีดวัคซีนคนละสองเข็มนะคะ ยังไงก็ เอ่อดูงาน มิวสิคเฟสติวัล แล้วก็ขอให้สนุกไปกับงานแล้วกันนะคะ
ทุกท่าน นะครับที่ได้กรุณาให้ความ ร่วมมือในการสร้างนะครับความเป็น New Normal ในการที่จะใช้ชีวิตในการจัดกิจกรรม นะครับแล้วเราก็จะช่วยกันในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างบรรยากาศ
ขอเชิญทุกท่านมาเริ่มต้นศักราชใหม่ แบบไร้โควิด ในงานเทศกาลดนตรีเมืองพัทยา พัทยามิวสิคเฟสติวัล สองพันยี่สิบเอ็ด สนุกสนานตลอดพฤศจิกายน และธันวาคม สี่ สัปดาห์ วันที่ ห้า และ หก พฤศจิกายน วันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน วันที่ สาม และ สี่ ธันวาคม ส่งท้ายวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด ธันวาคม ศิลปินหลากหลายแนวกว่า ห้าสิบ วงดังทั่วไทย พัทยามิวสิคเฟสติวัล สองพันยี่สิบเอ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่พัทยาคอนแทคเซ็นเตอร์ หนึ่งสามสามเจ็ด
บรรยากาศงาน มิวสิคเฟสติวัล นะคะ ตอนนี้ก็คนเริ่มคึกคักแล้วค่ะ เริ่มมีคนเยอะแล้วนะ ดูเหมือนว่าพัทยาจะสามารถเปิดเมืองได้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ คนก็เยอะมากแล้วจากอาทิตย์ที่แล้วอ่ะคนก็เยอะอยู่แล้วนะ ตอนนี้จะไปแดนซ์กับเดอะทอยหน้าเวทีแล้วค่ะ ร้านขายของในงาน มิวสิคเฟส จอมเทียนนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันค่ะ คนก็เดินเยอะอยู่นะคะ บรรยากาศคึกคักค่ะ ฝ้ายคิดว่าคนอ่ะอยากมาเดินในงานมิวสิคเฟส เพราะว่าไม่ได้เปิดประเทศมานานมากแล้วอ่ะ ดูบรรยากาศนะ